มาดูเรื่องของการพัฒนาฝีมือแรงงานทางด้านดิจิทัลกันบ้างนะคือปัจจุบันเนี่ยนอกจากการขายปลีกกันแล้วนะคะเรื่องของการค้าขายออนไลน์เนี่ยนะก็ได้รับความนิยม
ครับ
แล้วก็มีแนวโน้มที่จะเติบโตอยู่ในระดับที่สูงนะคะเพื่อเป็นการพัฒนาศักยภาพกำลังคนให้รองรับการเปลี่ยนผ่านทางการค้าค่ะ ทางกรมพัฒนาฝีมือแรงงานก็ร่วมกับทางภาคเอกชน เร่งพัฒนาศักยภาพ ทักษะฝีมือแรงงานด้านดิจิทัล เพื่อที่จะตอบสนองตลาดการค้าออนไลน์ที่เติบโตอย่างก้าวกระโดดค่ะ โดยกรมพัฒนาฝีมือแรงงานนะคะมีการทำข้อตกลงความร่วมมือกับทางบริษัท Go Social จำกัดนะคะบอกว่าการพัฒนาฝีมือแรงงานด้านดิจิทัล มีเป้าหมายที่จะร่วมกันเชื่อมโยงข้อมูล ผู้ผ่านการพัฒนาฝีมือแรงงานของกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน เข้าใช้บริการแอปพลิเคชัน Gift Light ซึ่งบริษัท Go Social ได้จัดทำหลักสูตรการฝึกอบรมนำร่อง เป็นหลักสูตรการสร้างวิดีโอค่ะเพื่อสร้างอาชีพและก็รายได้ ใช้ระยะเวลาการฝึกเนี่ยเพียงแค่ 8 ชั่วโมงเท่านั้น เพื่อพัฒนาศักยภาพให้แก่ผู้ที่สนใจในด้านการสร้างวิดีโอนำไปสร้างอาชีพให้กับตนเองอย่างเช่น การขายสินค้าออนไลน์ที่ตลาดเนี่ยเติบโตอย่างต่อเนื่อง แล้วก็การไลฟ์สดเพื่อโปรโมชั่นสินค้าค่ะ นายสมชายสุภารีผู้ตรวจราชการกรมพัฒนาฝีมือแรงงานบอกนะคะว่าปัจจุบันเนี่ยทักษะทางด้านดิจิทัลมีความจำเป็นอย่างมากในการทำงานทุกระดับทำให้บุคลากรไทยสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาประเทศตามแผนระดับชาติ ว่าด้วยการพัฒนาดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ซึ่งการร่วมกันกับภาครัฐภาคเอกชน ก็จะช่วยเสริมสร้างทักษะความรู้ความสามารถ ให้แก่แรงงานได้มีศักยภาพสูงขึ้น เนื่องจากภาคเอกชนมีทรัพยากรทางด้านเทคโนโลยีและบุคลากร ช่วยลดข้อจำกัดของภาครัฐได้เป็นอย่างดีค่ะทางนี้กำหนดฝึกอบรมรอบแรกก็คือเดือนมีนาคมปีนี้นะคะ จะมีการบันทึกเทปการอบรม เพื่อนำไปใช้ฝึกอบรมผ่านทางออนไลน์ให้แก่แรงงานทั่วไปที่สนใจด้วย ผ่านทางแพลตฟอร์มค่ะ DSD Online Training ของกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน และในอนาคตก็จะร่วมกันจัดทำหลักสูตรอื่นๆ เพิ่มเติมด้วยนะคะสำหรับการอบรมในเดือนมีนาคมค่ะผู้ที่สนใจก็สามารถสมัครได้ที่สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 13 กรุงเทพมหานคร หรือสอบถามที่สายด่วนกระทรวงแรงงาน 1506 กด 4 ค่ะ